ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด จัดงานกรมการข้าวส่งความสุขปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยข้าวคุณภาพ งานเปิดกรมการข้าวส่งความสุขปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยข้าวคุณภาพ เป็นกิจกรรมที่กรมการข้าวและหน่วยงานในสังกัด ห้าสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ กำหนดจัดขึ้นพร้อมกัน เพื่อประชาสัมพันธ์กระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์และข้าวคุณภาพ และถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านข้าวให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ในการเพิ่มศักยภาพการผลิต และให้ผู้เข้าร่วมงาน บุคคลทั่วไปได้รับรู้ถึงคุณค่า และประโยชน์ของข้าว สร้างความเข้าใจในการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวและข้าวคุณภาพ ให้เกิดความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ ตลอดจนเพื่อเป็นการเชื่อมโยงผู้ผลิตและจำหน่ายข้าวคุณภาพ สู่ตลาดอย่างครบวงจร ตลอดห่วงโซ่อุปทานของกรมการข้าวที่สำคัญยิ่งเพื่อส่งคืนความสุขเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ชาวนาไทย ผู้เข้าร่วมงาน และประชาชนทั่วไป
หน่วยงานในสังกัด ห้าสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศกำหนดจัดขึ้นพร้อมกัน เพื่อประชาประชาสัมพันธ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะกรมการข้าว ในเรื่องของกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์และข้าวคุณภาพ ตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านข้าวให้แก่ชาวนา
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน ผู้แทนหอการค้าท่าน รองประธานหอการค้า วิธีการในการที่จะปรับปรุง คุณภาพข้าวหอมมะลิ ให้ได้มาตรฐาน ให้มีคุณภาพ
ค่ะสวัสดีค่ะ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดนะคะวันนี้มีกิจกรรมในเรื่องของเปิดกรมการข้าว ต้อนรับปีใหม่ส่งความสุขให้พี่น้องชาวนานะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อข้าวคุณภาพ ในส่วนของวัตถุประสงค์ก็เพื่อประชาสัมพันธ์กรมการข้าวในเรื่องของการทำกิจกรรมในด้านต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพข้าวรวมถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์ในส่วนของหน่วยงานที่อยู่ ท้องถิ่นเช่นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและศูนย์วิจัยข้าวทั้งหมดห้าสิบ วันนี้เปิดพร้อมกันนะคะวันนี้ทั้งหมดห้าสิบ เอ็ดหน่วยงานของกรมการข้าวเพื่อให้พี่น้องชาวนาเกษตรกรทั่วไปนักเรียนนักศึกษานะคะเข้ามาเยี่ยมชมกิจกรรมว่าภายในศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาเมล็ดพันธุ์อย่างไรบ้างนะคะ
กิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วยการจัดแสดงนิทรรศการการเผยแพร่เทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว อาทิเช่นสถานีจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว สถานีปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ข้าว สถานีตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าว สถานีจำหน่ายและเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ข้าว สถานีถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ดี สถานีเพิ่มมูลค่าและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว สถานีลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตข้าวสถานีเครื่องจักรกลการเกษตร และยังมีการจัดประชุมโครงการบูรณาการ การจัดเวทีประชุมตัวแทนศูนย์ข้าวชุมชน ชมรมผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ และผู้ประกอบการธุรกิจเมล็ดพันธุ์ข้าว
ผมเป็นลูกค้า เป็นลูกค้าไม่คืออย่างนี้ใครเป็นลูกค้าใคร
สำหรับกิจกรรมในการเปิดงานวันนี้ก็จะมี สถานีทั้งหมดแปดสถานีนะคะในเรื่องของการรับซื้อเมล็ดพันธุ์จะเป็นสถานีแรกของการที่เรามีเครือข่ายกับสมาชิกแปลงขยายพันธุ์เรานะคะในการจัดซื้อคืนเมล็ดพันธุ์หลังจากนั้นก็จะไปเยี่ยมชมสถานีปรับปรุงคุณภาพเมล็ดพันธุ์ เดินทางมาเยี่ยมชมในเรื่องของสถานีควบคุมคุณภาพเป็นการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะคะแล้วก็สถานีเกี่ยวกับการเก็บรักษาแล้วก็จำหน่ายเมล็ดพันธุ์สถานีการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้ให้แก่ เกษตรกรแล้วก็การสาธิต สาธิต ชมชิมช็อปนะคะโดยเฉพาะในส่วนของหน่วยงานที่เข้าร่วมจัดนิทรรศการก็จะมีหลายหน่วยงานนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างหลายอย่างโดยที่สำคัญนะคะ คือเรื่องตอบปัญหาชิงรางวัลในเรื่องของคุณภาพเมล็ดพันธุ์ภาพรวมของงานถือว่าเป็นงานที่ส่งเสริมแล้วก็พัฒนา ในเรื่องของข้าวไม่ว่าในรูปแบบของเมล็ดพันธุ์และรูปแบบของข้าวคุณภาพหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดจะได้ความร่วมร่วมแรงร่วมใจจากชาวนาจากน้องๆนะคะนักศึกษานักเรียนและก็เกษตรกรทั่วไปแม้แต่ประชาชนนะคะเชิญเชิญแวะชม ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอธวัชบุรีติดถนนใหญ่เลยนะคะ
ครับ โดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หลังจาก ล่วงรถเชิญครับ นะครับ เชิญครับ เรามีระบบตาชั่งแบบอัตโน ก็ตัวอย่างครับผมหลังจากนั้นก็มีตัวอย่างในการที่จะดู
มีการจดบันทึกน้ำหนักน้ำหนักรถเข้าก่อนนะครับ น้ำหนักรถเข้าเสร็จ ในในกระบวนการจัดซื้อเราเราจะขนมาอาจจะเป็นเกษตรกรสองรายสามรายนะครับตรงนี้จะมีเกษตรกรสามรายที่ขนมาพร้อมกันนะครับ
ห้า สี่สามสองหนึ่ง